สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาแอบซ่อนความรู้สึกใดที่มีต่อคุณ โอ้โห <laughs> อ่ะ เอ่อ เขาแอบซ่อนความรู้สึกใดที่มีต่อคุณนะคะ มันเป็นความรู้สึกดีๆ ไม่รู้เขาเคยบอกคุณหรือเปล่า หรือเขาเก็บเอาไว้ในใจคนเดียว ก็คือ ผู้อ่านมองว่าตัวเขาอะน่าจะไม่ค่อยทำอะไรให้คุณได้เห็นสักเท่าไหร่อะ มันเหมือนกับเขาอยากจะใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ คือตัวเขาไม่ว่าคุณกับ เอ่อ ไม่ว่าคุณกับเขาสองคนเนี่ย ตอนเนี้ยจะอยู่ในสถานการณ์ใด ถ้าคุณสองคนทะเลาะกันอยู่ หรือห่างหายกันไป เงียบนิ่งใส่กัน หรือไม่ได้คุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนเลิก เลิกรากัน ผู้อ่านอยากจะบอกว่า เอาจริงๆอะมันยังไม่จบนะ เขาอะตัวเขา ไม่เคยคิดจะยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้เลย และเขาก็ยังคงรู้สึกว่า เขายังมีคุณอยู่ เขายังไม่ได้ปล่อยคุณไป ไม่ได้ปล่อยแบบปล่อยเลยไม่ตามแล้วอะไรอย่างนี้นะ คือต่อให้ตอนเนี้ยถ้าเขายังเงียบยังนิ่งอยู่ มันเป็นแค่การพักชั่วคราว เป็นแค่การถอยไป ไปตั้งหลักอะ เออ และเขาอะที่หายไปที่เงียบไป ที่ถอยไปเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเขาถอดใจ ไม่ได้หมายความว่าเขายอมแพ้ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลิกกับคุณหรือเลิกรักคุณ ไม่มีความรู้สึกต่อคุณแล้ว เขามีความรู้สึกกับคุณ แล้วมีมากด้วย แล้วเขาก็คิดถึงคุณมากๆนะคะ เขา เขาคิดถึงอนาคตร่วมกันกับคุณด้วย เอาจริงๆเนี่ย เขามี plan มี plan ไปถึงการใช้ชีวิตคู่ การแต่งงาน การสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณ เขาน่ะมองไปถึงขั้นนั้นแล้ว แล้วถ้าตอนนี้ไม่ว่าคุณสองคนอยู่ในสถานะใด เขาอยากเปลี่ยน เปลี่ยนให้มันดีขึ้นนะ คือ ถ้าเป็นแค่คนคุยอ่ะ เขาอยากจะเปลี่ยนเป็นคนรัก เปลี่ยนเป็นแฟน เปลี่ยนเป็นคนรักที่จริงจัง เห็นไหม สองถ้วยก็ออกมานะคะ คือเขาอยากจะเปลี่ยนสถานะที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย ให้มันดีขึ้น หรือถ้าคุณสองคนเป็นแฟนกันอยู่แล้ว เขาก็อาจจะอยากเปลี่ยนไปเป็นสามีเป็นภรรยา คือเป็น เป็นครอบครัวเดียวกันอะไรแบบเนี้ย อืม หรือมันอาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยจะดี ก็อยากจะเปลี่ยนให้มันดีขึ้น อยากจะกลับให้มันมีความรัก มีความหวาน มีความรู้สึกดีๆต่อกันอีก คุณน่ะคือคนที่ ที่ใช่สำหรับเขา คือคนที่เขารัก คือคนที่เขาอยากอยู่ด้วย คือคนที่เขา เอ่อ เหมือนตัดสินใจไปแล้วว่าต้องเป็นคนนี้ เขาเลือกแล้วว่าคือคุณ และเขาก็ไม่เคยยอมแพ้ นะคะ เขาอะอยากจะเป็นคนดีของคุณด้วย เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่สามารถดูแล สามารถที่จะ support ให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ หรือ ให้ได้เท่าที่ เท่าที่เขาจะสามารถให้ได้อะ เขาอยากให้คุณมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นให้อะไรก็แล้วแต่ อาจจะเป็นเรื่องของเงินทอง ทรัพย์สินของขวัญ อะไรที่คุณอยากได้ หรือจะเป็นเรื่องเวลา เขาก็อยากจะให้คุณ หรือจะเป็นเรื่องของการ support ทางด้านจิตใจ อะไรก็ได้อะที่ทำให้คุณมีความสุขอะ เขาอยากทำให้คุณนะ แต่บางครั้งอะ มันไม่ใช่แค่ความอยากเพียงอย่างเดียว คือมันอะไอความรู้สึกอะมันไม่ได้มีปัญหาหรอก คือเขาก็มีความคิดที่ดี มีความรู้สึกดีๆกับคุณ มีความปรารถนาดีกับคุณ แต่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่แค่นี้ไง มันอาจจะมีปัญหาอื่นๆ รอบตัวเขา เช่นสมมติเขาอยากให้เวลากับคุณ แต่เขาติดงาน แต่งานมันรัดตัว งานมันแบบงานเข้าอ่ะ งานรุมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาขยับตัวไม่ได้ เขาหาเวลาให้คุณไม่ได้ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง นอกจากเขาจะต้องลาออกแล้วเอาเวลาทั้งหมดมาให้คุณ แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนกินกินข้าว หรือเอาเงินที่ไหนมา support คุณอีกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมมันก็ไม่ใช่เรื่องอีก เออ เนี่ยมันมันก็จะเป็น ประมาณนี้ค่ะ คือ มันเป็นสิ่งที่ อะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาอยากจะให้คุณ เขาอยากจะ support คุณ เขาอยากจะตามใจคุณ อยากจะทำให้คุณมีความสุข แต่มันทำไม่ได้ดั่งใจขนาดนั้น เพราะมันติดปัญหาเรื่องอื่น ไม่ได้ติดที่ตัวเขานะ ไม่ได้ติดที่ว่าเขาไม่อยากให้นะ อืม ตัวเขาอะ คิด จินตนาการอะไรหลายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยอะ เป็นสิ่งดีๆเกี่ยวกับคุณอะเขาอยากทำนู่นอยากทำนี่ให้คุณ อยากทำให้คุณ ที่หลักๆเลยอะผู้อ่านรู้สึกว่าเขาอยากทำให้คุณมีความสุขแฮปปี้กับการมีเขาอยู่ในชีวิต อันนี้เป็นความรู้สึกที่ที่เขาแอบซ่อนเอาไว้นะแต่ผู้อ่านก็ไม่รู้ว่าเขาเคยบอกคุณหรือเปล่า <laughs> อ่ะดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมสิ ถ้าคุณคิดว่าเขาไม่รักคุณอะ จริงๆเขารักคุณนะ อืมรักมากด้วย เพียงแต่การกระทำอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ ไม่ตรงใจหรือว่าอาจจะเป็นคนช้าๆทำอะไรช้าๆ ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นการกระทำที่ชัดเจนอะไรมากมายนักอะแต่คนคนนี้ต้องใช้เวลากับเขาอะค่ะต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรู้สึกของเขาอะเออ เขาอะชอบคุณมากๆแล้วเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณอะคู่ควรที่จะได้รับการดูแล ควรที่ได้อ่าควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆคุณควรจะมีความสุขเขาเลยอยากจะให้นู่นให้นี่กับคุณอยากจะทำนู่นทำนี่ให้กับคุณอะ ไพ่หลุด อืม ไพ่ใบเนี้ย โดยรวมก็คืออยากจะบอกคุณว่า เอ่อ ความสุขต่างๆอะนะ มันอยู่รอบตัวคุณแหละ มันอยู่แค่ว่าคุณจะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขหรือเปล่า ถ้าคุณมัวแต่คิดลบ มัวแต่คิดมาก มัวแต่กังวลอะไรอย่างเงี้ย คุณจะมองไม่เห็นความสุขที่อยู่ตรงหน้า มันก็เหมือนความรักของคนคนนี้เหมือนกัน เขามีความรักให้คุณอะแต่ถ้าคุณมัวแต่คิดลบ คุณมัวแต่มอง มองในมุมของคุณอย่างเดียว ไม่ลองคิดถึง เอ่อในมุมของเขาบ้าง คุณก็จะไม่เห็นความรักที่เขามีให้กับคุณ ทั้งๆที่มันมีอยู่ตรงเนี้ย เขาให้คุณมาตลอด เพียงแต่ว่าคุณอาจจะมองไม่เห็นเอง แล้วคุณก็นอย คุณก็น้อยใจ คุณก็คิดมาก คุณก็คิดว่าเขาไม่รัก คุณก็ ทะเลาะกับเขา งอนเขา โกรธเขาอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ ลองไพ่บอกว่าให้ลองเปิดตา เปิดใจ อืม เปิดตาเปิดใจแล้วก็ยอมให้ตัวเองอะได้มีความสุข บางครั้งเรื่องบางอย่างอะมัน control ไม่ได้ เราก็ลองชิลๆปล่อยไปเรื่อยๆได้ไหมล่ะ คุณจะได้แบบไม่ต้องเครียดมาก เพราะบางทีคุณอาจจะใจร้อน คุณอาจจะต้องการแบบนึง แต่เขาทำให้คุณไม่ได้อย่างอย่างที่คุณคิด อย่างที่คุณต้องการ คุณก็รู้สึกว่า เขาไม่รัก เขาไม่แคร์ หรือว่าเขาไม่มีใจให้เราอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะคิดมาก คุณ เหมือนคุณดึงดราม่าเองอะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันมันไม่ได้มีอะไรมาก เออ ถ้าคุณทำใจให้สบาย แล้วก็ ใช้ชีวิตของคุณไป มีความสุขของคุณไป อยู่กับเขาให้มีความสุขอะค่ะ ปรับตัวเข้าหากัน คนละนิดคนละหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ผู้อ่านมองว่าคุณจะมีความสุขมากขึ้น กับความสัมพันธ์นี้ อืม อ่ะ โอเคนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ